ช่วงนี้อย่างที่ทราบกันนะครับว่ามีการจัดงานมอเตอร์เอ็กซ์โปกันอยู่แล้วรถไฟฟ้าก็มาแรงมากๆนะครับแต่อย่างที่เราเตือนกันมาเสมอว่ารถไฟฟ้านั้นมันมีความแรงอยู่โดยเฉพาะตีนต้นมันเหยียบนิดเดียวมันพุ่งไปเลยนะครับเหตุการณ์นี้เนี่ยสร้างความตกอกตกใจหลังมีหญิงสูงอายุคนหนึ่งขับรถไฟฟ้าแล้วพุ่งชนร้านข้างทางจนพังยับเยินเลยครับ
ดับเครื่องก่อนดับเครื่องก่อน เป็นไรไหมพี่
เนี่ยแหละครับสภาพของอุบัติเหตุที่หญิงสูงอายุขับรถไฟฟ้าพุ่งชนเข้าไปกับร้านอาหารข้างทางเหตุการณ์นี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ1รายนะครับเกิดขึ้นที่ซอยสุขุมวิท 48 ท่ามกลางความตกใจของผู้ที่พบเห็นอย่างคุณลุงคนหนึ่งครับเป็นคนที่เห็นเหตุการณ์ก็เล่าว่าหญิงสูงอายุรายนี้เป็นคนละแวกแถวนี้นี่แหละเป็นคนในพื้นที่คาดว่ากำลังขับรถเข้าซอยบ้านแต่เนื่องจากเป็นทางเนินด้วยก็เลยอาจจะเหยียบผิดจากเหยียบเบรกกลายเป็นเหยียบคันเร่งรถก็เลยพุ่งชนเข้าไปอย่างร้านอาหารข้างทางนี้ซึ่งมีโต๊ะมีเก้าอี้ที่เขาวางไว้อยู่มีเครื่องกดน้ำเห็นไหมครับเอียงกระเท่เร่โดนชนเสียหายเขาบอกพังพินาศไปหมดเลยและอย่างที่บอกมีผู้บาดเจ็บโดนชนไป1รายครับ
รถนั่นเหยียบ ว่าจะเหยียบเบรกก็เหยียบคันเร่ง
อ๋อเหยียบผิด
นั่นแหละ
เขามากี่คนในรถอะครับ
มาคนเดียว
อายุประมาณเท่าไหร่คุณป้า
ประมาณ70 กว่าแล้ว
แต่ตอนนั้นคนเยอะไหม
ตอนชนเสร็จคนเยอะเลย
แล้วคนเจ็บกี่คนนะคุณลุงครับคนเดียว คนเป็นคนขายเหรอครับ
คนขาย
ด้านผู้บาดเจ็บพบว่าได้รับบาดเจ็บบริเวณสะโพกนะครับแต่ว่าไม่มีบาดแผลภายนอกชาวบ้านและกู้ภัยก็เร่งกันช่วยเหลือปฐมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลกันต่อไปขณะที่คนขับยังไม่ทราบรายละเอียดนะครับว่าเป็นยังไงบ้างแต่หลังจากที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีชาวเน็ตจำนวนมากที่เข้ามาคอมเมนต์ส่วนใหญ่ก็คือแสดงความเป็นห่วงผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับที่พูดไปเนี่ยว่ารถไฟฟ้าไม่ได้แปลว่ารถน้ำมันจะดีกว่าอะไรมากนะเหยียบผิดเนี่ยมันก็พุ่งก็ชนเกิดความเสียหายเหมือนกันไม่ว่าจะขับรถอะไรต้องใช้ความระมัดระวังทั้งสิ้นนะครับ